โรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย ก่อตั้งขึ้นโดยท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงราย นายวันชัยจงสุทธนามณี ร่วมกับท่านผู้อำนวยการสุเนตรบุตรสาร โดยมีปณิธานในการก่อตั้งโรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย เพื่อมุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย ให้เป็นโรงเรียนชั้นนำในระดับประเทศ นักเรียนต้องได้รับการศึกษาที่ดี มีคุณภาพ สามารถสร้างสรรค์คุณประโยชน์ต่อสังคม และประเทศชาติสืบไป ผู้อำนวยการสุเนตรบุตรสาร ได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย ตั้งแต่พ.ศ. 2542 จนถึงพ.ศ. 2556 จนกระทั่งวาระสุดท้ายของท่าน หลังจากนั้น พ.ศ. 2557 ผู้อำนวยการอนุรักษ์บุตรสาร จึงได้เข้ามาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย แทนท่านผู้อำนวยการสุเนตรบุตรสาร และได้ทำการสานต่อปณิธานในการจัดการศึกษา ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิต เป็นผู้ที่มีองค์ความรู้คู่คุณธรรม อย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2557 พณท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษม วัฒนชัย องคมนตรี ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมชมโรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย พร้อมทั้งบรรยายพิเศษถึงการสร้างโรงเรียนคุณธรรม เป็นการนำหลักคุณธรรมเข้าสู่โรงเรียนอย่างจริงจัง จากนั้นวันที่ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2557 คณะครูก็ได้รับการอบรมตามโครงการเยาวชนคนธรรมาภิบาล โดยทีมคณะวิทยากรจากมูลนิธิยุวสถิรคุณ เพื่อสร้างความเข้าใจและเล็งเห็นความสำคัญของการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่นักเรียน และสามารถนำสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม เมื่อโรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย มีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการเสริมสร้างคุณธรรมในโรงเรียน ผู้บริหารจึงได้มีการคัดเลือกคณะครูแกนนำด้านคุณธรรม ของโรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย เดินทางไปศึกษาดูงาน ณ โรงเรียนบางมูลนาคภูมิวิทยาคม จังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้ผู้บริหารและคณะครูมีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำแนวทางและหลักเกณฑ์การพัฒนาโรงเรียน มาประยุกต์ใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ของนักเรียนในโรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงรายต่อไป นอกจากการอบรมให้ความรู้กับคณะครูแล้ว คณะวิทยากรจากมูลนิธิยุวสถิรคุณก็ยังได้อบรมให้ความรู้ สร้างความเข้าใจให้กับนักเรียนแกนนำด้านคุณธรรมของโรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงรายอีกด้วย เพื่อให้นักเรียนแกนนำเหล่านั้นนำความรู้ที่ได้ไปขยายผลให้กับเพื่อนๆนักเรียนในห้องเรียนของตน เมื่อได้สร้างความเข้าใจร่วมกันทั้งผู้บริหาร คณะครูและนักเรียนแล้ว จึงเข้าสู่ขั้นตอนของการลงมือปฏิบัติ โดยคณะครูร่วมกันดำเนินกิจกรรมให้กับนักเรียนทุกคนอย่างทั่วถึง โดยให้นักเรียนทำโครงงานที่เป็นการแก้ไขสภาพปัญหาต่างๆ ที่พบในชีวิตประจำวัน แล้วร่วมกันปฏิบัติการแก้ไข โดยยึดหลักของการเสริมสร้างและพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมในโรงเรียน โรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และความจำเป็นของการนำคุณธรรมเข้าสู่โรงเรียนอย่างเป็นรูปธรรม และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จึงได้มีการนำคณะครูเดินทางไปศึกษาดูงานในโรงเรียนต่างๆ ที่มีความโดดเด่นทางด้านคุณธรรม จริยธรรมในโรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา จังหวัดบุรีรัมย์ โรงเรียนสัตยาไส จังหวัดลพบุรี เนื่องด้วยทางโรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย ได้ก้าวเข้าสู่การเป็นโรงเรียนต้นแบบในการจัดการเรียนการสอน โดยให้ผู้เรียนได้มีความรู้คู่คุณธรรม จึงได้มีการประสานงานกับคณะพระอาจารย์วิทยากร มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ จัดโครงการอบรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมขึ้น ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่พึงประสงค์ด้านต่างๆให้กับนักเรียนทุกคน รวมทั้งหมด 11 รุ่น เพื่อเสริมสร้างคุณธรรม สู่การปฏิบัติอย่างจริงจัง และมีการติดตามผลอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย เพื่อเป็นการฝึกฝน ปลูกฝัง และพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม อาทิเช่น การจัดทำหลักสูตรคุณธรรม การจัดกิจกรรมจิตศึกษา การจัดทำโครงงานแก้ไขและพัฒนาด้านคุณธรรม การจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ การจัดกิจกรรมปลูกฝังความมีระเบียบวินัย ปลูกจิตสำนึกที่ดีของความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรเพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกของการมีน้ำใจ และมีจิตอาสา เช่น กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และนักศึกษาวิชาทหาร รวมไปถึงกิจกรรมจิตอาสาที่มีการกำหนดเขตพื้นที่ให้นักเรียนช่วยกันทำความสะอาดรอบบริเวณโรงเรียน หลังจากที่โรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงรายได้มุ่งเน้นปลูกฝังและจัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรมอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในการทำความดี มีจิตสำนึกที่ดี และมีคุณธรรมประจำใจ โดยมีผู้ปกครองให้การชื่นชมและสนับสนุน ทั้งนี้จากความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่าย จึงทำให้โรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงรายได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ประเภทโรงเรียนในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงราย อันสร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนอย่างยิ่ง อีกทั้งรางวัลนี้ยังสามารถเป็นตัวชี้วัดได้ถึงความสำเร็จของการนำหลักคุณธรรม จริยธรรม มาปรับใช้ในโรงเรียน เพื่อให้โรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย เป็นสถานศึกษาที่บ่มเพาะต้นกล้าคนดี สู่สังคมอย่างแท้จริง